ครับผมเราอยู่ที่ปลายหาดบางแสนกันแล้วนะ ช่วงเช้านี่ฝนโปรยไป ช่วงตีห้ากว่าๆจะหกโมงเช้าฝนโปรยแล้วทีนี้ ได้ยินเสียงหม้อแปลงระเบิดแถวแถวแหลมแท่นไฟ แถวแหลมแท่นไฟที่ห้องผมเลยดับเลยเนี่ย ไฟดับแล้วไม่มีอะไรทำ ก็เลยต้องมา ออกมาเดินดูท้องทะเล ช่วงเช้าน้ำจะลงต่ำสุดประมาณสักสองโมงจะลงอีกหน่อยนึงแล้วก็มันจะขึ้นมา แต่เท่าที่ดูนี่ มันกำลังขึ้นแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเมื่อเช้านี้เราเดินมายังเห็นมีเนินทรายโผล่อยู่เลย เห็นไหมน้ำมันก็กำลังกลบเนินทราย นะจะมีเนินทรายโผล่อยู่ตรงนู้นหน่อยนึง วันนี้อึมครึม เมฆหนาเลย น้ำโซนนี้ไม่เขียวนะ เมื่อวานมีไปโผล่แหลมเขียวนิดนึงตรง หาดวอนภา วันนี้ก็กลับมาในสภาพน้ำขุ่นๆนะครับ วันจันทร์ก็คนน้อยๆ บางแสนเยอะศุกร์เสาร์อาทิตย์ เช้านี้เขากำลังมาเก็บขยะกันตอนเช้าพอดี เห็นไหมเห็นรถนู่น รถมาเก็บขยะ วิวสวยมากใช่แต่รอให้เขาเก็บขยะก่อนนะ มีน้องหมามาเล่นน้ำด้วย ขยะมันจะมาสองส่วนจาก กระแสน้ำที่ซัดพามา ตามท้องทะเลส่วนหนึ่งจาก การท่องเที่ยวจากผู้คนที่มาเที่ยวในช่วงเสาร์อาทิตย์ บางคนก็ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางมันก็เลยทำให้เราต้องเจอขยะอยู่นะครับผมอย่างเช่นนี้ เขาลืมไว้ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ลงไปสู่ท้องทะเลเราเก็บไป เพื่อเป็นการสร้างภาพ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อนอันนี้แหลมแท่นล็อกหนึ่งนะ แหลมแท่นล็อกหนึ่ง ตรงปลายหาดบางแสน ตรงที่เราอยู่นี่คือ ที่มองเห็นไปที่ว่างๆนี้เป็น free zone ล็อกที่แปด free zone สุดท้ายปลายหาดบางแสน ล็อกค้าขายตรงนี้คือแหลมแท่นล็อกหนึ่ง แหลมแท่นล็อกหนึ่ง โค้งโรงแรม เอส ทู มันจะมีงานแข่งบางแสนกลางปีเร็วๆนี้นะ วันที่หกไม่ใช่วันที่สามถึงเจ็ดเดือนหน้า เขาก็เลยกำลังจะทำเนี่ยทางกั้น นะ คือ รั้วกั้นรอบๆช่วงขึ้นเขาสามมุกไป ปลายหาดบางแสนขึ้นเขาสามมุกไปนู่น สวัสดีนะครับคุณหนึ่ง เราอยู่ตรงแหลมแท่นล็อกหนึ่ง แหลมแท่นจะมียี่สิบ ห้าล็อก หาดบางแสนมีแปดสิบสี่ล็อก ล็อกที่แปดสิบสี่อยู่ใกล้ๆเราอยู่ตรงนู้น หาดวอนภาไปฝั่งนู้นจะมีอยู่ สี่สิบเอ็ดล็อก ไฟดับอะเลยพามาเดินเล่นดู ท้องทะเลในยามเช้านะ มีไม่มีอะไรทำไม่ใช่ไม่มีอะไรทำทำงานคอมก็ไม่ได้ดูทีวีก็ไม่มีไฟอ่ะ ก็เลยพามาส่องทะเลในยามเช้านี้แล้วกันนะครับผม เช้านี้น้ำลงต่ำสุดแล้วกำลังจะขึ้นแล้วล่ะ สวัสดีครับช่างกล้วย ช่วงนี้ส่วนใหญ่ผมไปโผล่ในเพจนะบางแสนแหลมแท่นวันนี้ ไม่ได้ไม่ได้โผล่มาในนี้บ่อยนัก ช่วงนี้ ช่วงนี้ได้ ได้ตังจาก เพจนะเพจมัน ทำเพิ่งทำรายได้ได้เพจเรากิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกนะเล็กๆน้อยๆเออยังมีรายได้พอ เป็นค่าน้ำค่าไฟ ประมาณเดือนเดือนก่อนประมาณร้อยกว่าเหรียญเดือนนี้ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญก็ ถือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟ ไอ้เพจที่มีหลัก เจ็ดแสนขึ้นเนี่ย ไปดูเขาได้ประมาณสักสองหมื่นไม่ใช่สองพันห้า สองพันห้าร้อยเหรียญประมาณนั้นนะแต่มันเกือบแสนนะสองพันห้าร้อยเหรียญเนี่ย ของเราได้แค่ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญนะ ของเราประมาณสักสามหมื่นนะ follower สักสามหมื่น แต่พวก follower เจ็ดแสนนี่โอ้โห เดือนละ เกือบแสน ผมก็เลย ไปบิวฝั่งนู้นบ้างนะ ไปปั้นเพจบ้าง TikTok ก็เลย โผล่มาบ้างไม่โผล่มาบ้างนะครับผม ล่าสุดที่โผล่มาใน TikTok วันที่สิบสามวันนี้วันที่สิบหก สิบเจ็ดแล้วนะ สองสามวัน สองสามวันโผล่มาทีนะฮะก็ ให้ได้คลายคิดถึงท้องทะเลสำหรับชาวตอตอ เดี๋ยวเดินกลับแล้วล่ะ ช่วงนี้น้ำก็กลับมาขุ่นเช่นเคยนะครับฤดูมรสุมฤดูฝนเนี่ยมันก็จะขุ่นๆแบบนี้แหละ แล้วก็ น้ำเขียวที่โผล่มาเนี่ย เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้นะบางทีก็โผล่มาโผล่มากระปิดกระปอย กั้งหางแดงก็โผล่ใครได้ดูบ้างกั้งหางแดงโผล่ กั้งหางแดงโผล่แล้วน้ำเขียวก็มา ธรรมชาติแปรปรวน คาดเดาลำบากนะช่วงนี้ เพราะฉะนั้น ก็ ถือซะว่า นี่แหละคือธรรมชาติ ธรรมชาติเปลี่ยนผล ลูกคนกลายเป็นลูกแก้ว ถือโทรศัพท์เครื่องเล็ก เหมือนหมาคาบกระดูกหมู จนต้องกินปลาแดกคนรวยจึงได้กินปลาทูอะไรวะเนี่ย ฝนตกไหมครับช่วงนี้บางแสนวันนี้โอกาสเกิดฝน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนเช้านี้มีฝนโปรยๆแต่ผมว่าคงหมดแค่นี้แหละแต่ดูเมฆสิมันเยอะอยู่นะเราถือร่มมาอยู่นะตอนเช้าก็กลางอยู่ แต่ดูเมฆเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมว่าเดี๋ยวมันก็จะสว่างขึ้นสว่างขึ้นแล้วล่ะ บรรยากาศดีใช่ไหม บรรยากาศดีไฟดับด้วย <laughs> ก็เลยต้องออกมา ส่องชาวบ้านเขา วันนี้วันจันทร์คนไม่เยอะ บางคนยังไม่กลับไง น้องหมาไปเล่นน้ำ ยามเช้า สวัสดีนะครับพี่โต เมฆโอบคุ้นเขา หมู่นกโบยบิน บินร้องกล่อม พฤกไพร ให้หลับ ฝัน ดี กูร้อง วอนเว้าโอ้เจ้านก เสรี เปล่งเสียง ดนตรี สัญญาณ เป็นสีแดง สัญญาณไม่ดีนะครับผม ยามเช้า ฉันตื่นก็เหงาแต่ เท้า ต้องเดิน ขอบคุณสำหรับ ดอกกุหลาบนะครับช่างกล้วยเมื่อกี้สัญญาณมันไม่ดีหนูอยากไปอยู่แต่ หวานนี้หนูกลับพนัสแล้วอดเลยอ๋อ น้ำยังเขียวอยู่ไหมไม่เขียวนะครับน้ำขุ่นแล้วนะครับวันนี้เมื่อวานมันไปแอบโผล่เขียวอยู่ที่ปลายหาดวอนภาแต่โซนหาดบางแสนก็ไม่เขียวนะครับผมไม่เขียวมาวันสองวันแล้วนะฮะ มันมากระปิดกระปอยเมื่อวานมันไปโผล่ที่หาดวอนภาเฉยเลยคาดเดาลำบากนะเนี่ย น้ำขุ่น น้ำมาแบบขุ่นๆ น้ำใสๆเน้นต้องตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับผม บางแสนหนึ่งปีมีสิบสองเดือน เดือนที่น้ำใสๆมันมีประมาณสี่เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะฮะ มันไม่ได้สวยใสทุกวันนะจ๊ะ ช่วงนี้ยิ่งเป็นฤดูมรสุมฤดูฝนอยู่ด้วย น้ำมันก็ผสมปนเปกัน คิดดูว่ามีน้ำน้ำจืดอะน้ำจืดกับน้ำเค็มไหลมาผสมกันบ้าง ฝนตกเยอะบ้าง ชะล้างหน้าดินจาก ผืนแผ่นดินลงสู่มหาสมุทร มีแมงกะพรุนลอยมันตุยบ้าง แมงกะพรุนเยอะบ้างอะไรอย่างนี้นะ มหันตภัย รายฤดูของบางแสนเนี่ย มันมีหลากหลายอยู่ เห็นไหมช่วงนี้ก็เจอน้ำขุ่นบ้าง เจอกั้งหางแดงโผล่บ้าง เจอเรื่องราวมากมายที่อาจจะคาดเดาลำบาก เพราะนี่คือธรรมชาติ ชีวิตสัมพันธ์ คนหากินสัตว์ก็หากิน เราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนก็งดงาม งามน้ำใจไหลเป็นสายธาร ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบาน มีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า เออ เราแคปไอ้กราฟน้ำมาหรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ดู ลืมไปว่านี่มันใน TikTok เพราะว่าไลฟ์ใน TikTok บ้าง ไลฟ์ในเฟซบ้าง มัน ฟีเจอร์มันไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู ผมแคปกราฟน้ำมาตอนเช้าอยู่ น้ำมันช่วงนี้มันเนิบๆ กราฟน้ำอยู่ไหน หากราฟน้ำมาก่อน เมื่อเช้านี้ถ่ายรูปไว้อ่ะตรงไหน เมื่อเช้าถ่ายรูป ถ่ายรูปเจ้ากระรอกด้วย กระรอกอยู่ไหน กระรอก น้องกระรอก นี่ แอบอยู่ กราฟน้ำ อ๋อ นี่กราฟน้ำ เห็นไหม มันจะเนิบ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 ลงต่ำสุดตอนประมาณสัก สักสองโมงใช่ไหม สองโมงแล้วก็ จะขึ้นเนิบเนิบขึ้นไปจนช่วงเย็น ไอ้แถบเหลืองๆนี่คือช่วงที่พระอาทิตย์โผล่กับพระอาทิตย์ตก ถ้าเป็นเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้เดี๋ยวนะ เมื่อวานเราลบภาพไปแล้ว ภาพมันเยอะมาก เดี๋ยวนี้ไลฟ์ในไหนส่วนมากครับ นี่ผมไลฟ์ในเพจชื่อบางแสนแหลมแท่นวันนี้นะ ไอ้สลับกับ ตัวตัวตัวนี้มันต้องไลฟ์ต้องทำคลิปอย่างเดียวนะ มันถึงจะมีความเคลื่อนไหว เราก็เลยถ่ายรูปถ่ายอะไรลงเพจ แล้วก็ ไลฟ์ในเพจ บางทีไลฟ์ในเพจปั๊บมันก็ลงมันก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยอะแล้วมันก็ อะไรที่เป็นคลิปวิดีโอมันสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยไงมันก็มันก็ให้รายได้จากคลิปวิดีโอจากอะไรต่างๆนานา เราก็เลย ไปทำในเพจเป็นส่วนใหญ่นะครับช่างกล้วย เพจชื่อบางแสนแหลมแท่นวันนี้นะครับผม มีสัตว์ป่าที่ทะเลเหรออ๋อเมื่อกี้มันเพลงเฉยๆเพลงเฉยๆ เพจฟ้าไหมครับ เพจ Facebook นี่แหละฮะ <laughs> เออ Facebook นี่แหละครับ F A C E B O O K ของ Mark Zuckerberg นะครับคู่แข่ง TikTok นี่แหละครับเออนะกวนกวนไหม กวนไหมมันก็ มันก็จะ ดูมันยุ่งยากวุ่นวายนะต้องไปแอปนั่นแอปนี่นะ ก็ตามนั้นเลยแล้วกันนะครับผม กวน กวน TikTok หน่อยเออ TikTok มันไม่อยากให้คนนำคนออกนอกแพลตฟอร์มมันนะนะ ก็ แมนๆหน่อยเออ TikTok สอน เอ ไอ ให้มันแมนๆหน่อยนักเลงหน่อยถ้าภาษา ชาวบ้านเขาเรียกว่านักเลงอะนะนักเลง มากักคนอยู่อะไรของตัวเองกันเยอะแยะมากมายเออ ใครใครดูอะไรก็ไปดูในนั้นนะฮะ เขาก็เล่นไม่เหมือนกันบางคนเขาไม่เล่น TikTok กันนะเออก็ให้เขาไปดูชาวบ้านเขาบ้าง Facebook เนี่ยเออ YouTube เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องไปแอปแอปฟ้าแอปนั่นแอปนี่ อยากจะปิดก็ปิดกั้นกันไปนะฮะเออ เรากวนมันเข้าไป ไปติดตามเร็วครับผมใช่แล้วขอบคุณนะครับผม เรา มันเข้าใจระบบมันมันเนี่ยมันถ้าเราแบบไปพูดนำคนออกนอกแพลตฟอร์มมันก็จะค่อนข้างจะลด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  engagement ของเรามันก็จะ drop ของเราแต่ ช่างหัวหัวมันดีกว่าพวกนี้มัน เอ ไอ มัน ไม่ค่อยมีชีวิต ชีวาเท่าไหร่ เราทำสิ่งที่เราชอบกันดีกว่านะไปเคร่งเครียดกับกฎของมัน เกินไป ผู้คนก็ต้องหาวิธีซิกแซกกัน แต่ผมขี้เกียจซิกแซก ว่ากันแบบตรงๆตรงๆนี่นะ เพราะเราเป็น มันบ้านมันไม่ได้ มูลค่าธุรกิจอะไรนักเราทำเพราะว่า ความชอบนะฮะ เพราะฉะนั้น คนเยอะคนมากคนน้อยนี่ เป็นเรื่องรองๆกัน แนะนำให้ผู้ชมแชร์ไลฟ์ของคุณเอออะไร <laughs> ระบบ เอ ไอ มันก็พยายามผลักดันให้เราทำนั้นทำนี่นะ แต่เราทำตามที่ชอบที่ชอบกันดีกว่านะครับผม วันนี้อึมครึมทั้งวัน เมื่อกี้ผมเพิ่งไลฟ์ในเฟซมานะ ไลฟ์ในเฟซแล้วขา ขาเดินกลับผมก็เลยไลฟ์มาใน TikTok ให้ชาวเพื่อนๆ TikTok ได้ดูด้วย แต่มันก็สลับกันไปแหละ แต่ช่วงนี้ผมไปเน้นทำในเฟซมากหน่อย เพราะว่าเฟซมัน ได้ตังค์นะ <laughs> อันนี้ไม่ค่อยได้ตังค์แล้ว อันนี้ส่วนใหญ่จะต้องเป็นทำ affiliate ทำมีสินค้ามาติดมาขายนะมันถึงจะได้นะ ช่วงแรกๆได้ตังค์ดีอยู่ แต่ตอนช่วงนี้ทุกคนก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายกันหมดเลย เลยขี้เกียจทำ สวัสดีนะครับ คุณวิสิต สวัสดีชาวโลกโอ้โห ไม่ได้มานานนะสิใน ตอตอ เมื่อกี้มัน สัญญาณมันขาดหายไปตอนที่เราร้องเพลง เราร้องเพลงทีไรสัญญาณมันขาดหายทุกที น้ำไม่ใสนะครับผม น้ำมันไม่ใสช่วงหน้าฝนนะครับผม มันได้เท่านี้นะครับผม เห็นไหม บางส่วนที่มันถูกแช่ไว้สักพักมันก็จะมีความใสแค่นี้แหละ แต่ที่มันดูมันไม่ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันขุ่นไม่ใช่ไม่ขุ่นใช่เอ่อทรายมันไม่สวยนะตรงนี้มันคือแหลมแท่นนะนะน้ำมันไม่เขียวแล้วแต่มันไม่ไม่ได้ใสนะมันจะขุ่นๆแบบนี้แหละ หน้าที่มันใสมันคือหน้าหนาวตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับบางแสนมีอยู่สิบสองเดือนจะมีความสวยงามอยู่ประมาณสี่เดือนนะตุลาพฤศจิกาธันวามกราช่วงหน้าหนาวช่วงอื่นก็จะมีมหันตภัยของแต่ละฤดูอย่างเช่นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมน้ำจืดน้ำเค็มผสมปนเปกันน้ำมันก็กร่อยๆน้ำจืดช้าล้าง ช้าล้างลงสู่ผืนแผ่นดินนะฝนตกมันก็ไป ลงท้องทะเลมันก็กร่อยๆแล้วก็มีแมงกะพรุนเยอะด้วย ช่วงหน้าฝน แล้วก็เห็นไหมเร็วๆนี้น้ำเขียว แพลงก์ตอนบูม มันก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละฤดูของบางแสน ทุกคนจะถามว่าใสไหมใสไหมนี่ มันจะใสแค่หน่อยเดียวนะครับผมหายากนะที่จะเจอใสๆเนี่ยใครมาเจอใสๆนี่คือแต้มบุญดีนะครับผม ช่วงหน้าหนาวนู่นนะครับผมตุลาพฤศจิกาธันวามกราถึงจะมีความใส ช่วงนี้ก็ เป็นช่วง low season ของท้องทะเล หน้าฝนน่ะ low season แต่ช่วงนี้มันก็ไม่ได้ฝนตก บ่อยเท่าไหร่กับเมืองริมท้องทะเลแบบนี้มันฝนมันค่อนข้างมาไวไปเร็วมันจะเข้าไปตกในเมืองแถว เอ่อศรีราชานู่นศรีราชานี่ตกบ่อยตกดีกว่าชาวบ้านเขาน้ำท่วมเลยด้วยซ้ำไป มีน้องหมามาเล่นท้องท้องทะเลด้วยเห็นไหมวันนี้คนเบาๆนะวันอังคารเออวันจันทร์ คนมันจะเยอะศุกร์เสาร์อาทิตย์นู่นน่ะแต่ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยมันคนไม่เยอะเท่าไหร่ เจ็ดโมงแล้วสำหรับเช้านี้เราไปก่อนดีกว่านะ ไม่รู้ไฟมาหรือยัง จะไปหา ซื้ออะไรกินในเซเว่นก็ซื้อไม่ได้ไฟมันดับ เพราะฉะนั้น แทนที่เดี๋ยวแบตเราก็จะหมด save แบตไว้ใช้งานก่อนดีกว่านะฮะสำหรับเช้านี้ไปก่อนนะครับผมทิ้งท้ายไว้ที่ เรือลำหนึ่งที่ล่องลอยไปกลางท้องทะเลเนื่องจากความเชื่อและความศรัทธาใน บทเพลงของพี่ตูนนะครับที่บอกว่าเรือเล็กควรออกจากฝั่งไปเสาะแสวงหาโชค ชะตาที่อยู่เบื้องหน้าที่ฟ้าดินประทานไว้นะครับผมไปเสาะแสวงหา ก็หาปลานี่แหละไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหรอกพี่แกบอก <laughs> จะออกไปแต่ขอบฟ้า แม้ว่าโชคชะตาไม่ต้องการ โอเคไปก่อนนะครับ